ว่า รถยี่ห้ออะไร รุ่นอะไร แล้วก็มี ก็กรอกข้อมูลไปเมื่อ เย็นเมื่อวาน บอกรายละเอียดไปว่าเส้นทางไหนยังไง อะไรที่ ก็ก่อนก่อนที่จะมาเมื่อเช้านี้ก็ เมื่อวานก็นั่งคิดอะไรหลายอย่างด้วยกันก็ ดูแล้วมันตันๆอ่าดูแล้วมันตันๆเพราะว่าหลักฐานหลายอย่างเรายังหาไม่ได้ ถือว่าที่เป็นหลักฐานที่สำคัญที่ไปเชื่อมโยงกับ หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ที่ เราก็รู้ว่าแนวทางมันน่าจะออกมาแบบไหนอยู่แล้วแต่รอ รอผลนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงวิทยากระทรวง ไอกระทรวงยุติธรรมออกมาก่อนก็น่าจะคล้ายๆกับที่คุณหมอเขาคุณหมอคุณคุณหมอคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์พูดเอาไว้เพียงแต่ว่าท่านคงไม่กล้าพูดฟันธง คงต้องรอผลเป็นทางการแต่เราก็พอรู้คร่าวๆแล้ว อ่าเราก็พอทราบจาก ทั้งทนายกฤษณะด้วย อ่าเพราะว่าทางทนายกฤษณะก็เข้าไปในห้อง ชันสูตรพลิกศพนะครับ ก็พอรู้คร่าวๆแล้ว เพียงแต่ว่ารู้อย่างเดียวมันไม่พอเพราะมันต้องมีหลักฐานด้วยถูกป่ะ หลักฐานที่ทำให้เกิดบาดแผลอย่างเงี้ย หลักฐานที่ใกล้บาดแผลอย่างเงี้ย หลักฐานที่ใกล้บาดแผลก็คือน่าจะเป็นเสื้อสีขาวหรือกระโปรงสีขาวนี่แหละที่พันเอวไว้มันหายถูกป่ะ ที่มันหายไปอันนี้เป็นหลักฐานที่สำคัญเพราะว่า มันจะเชื่อมโยงกับบาดแผลที่เกิดขึ้น เพราะว่าเราไม่สามารถหาพยานหลักฐานอะไรได้เลยสมมติถ้าเรา เอ่อถ้าทางทั้งห้าคนเนี่ยไม่บอก หรือบางทีเนี่ย เอ่อทั้งห้าคนอาจจะไม่ได้อยู่บนเรือดังกล่าว อาจจะไปอยู่เรืออื่นอย่างเงี้ยเป็นต้นถูกปะ เพราะเรือที่เราคาดการณ์กันว่าสันนิษฐานกันว่ามันคงไม่ได้ไม่ไม่ใช่มีแค่ลำเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ พยานหลักฐานทางนิตินิติวิทยาศาสตร์มันมันมีมันมีโอกาสมีแนวโน้มเพียงแต่ว่า มันจะต้องหาพยานหลักฐานในการเสริมอะเสริมเพื่อไปไปถึงจุดนั้นเนี่ย ซึ่งอย่างเช่น อะไรเอ่ยที่เป็นของมีคมที่ทำให้เกิดบาดแผล ถูกป่ะ เหมือนกับฆ่าคนตายก็ต้องมีอาวุธปืนฮะ ถ้าตายด้วยกระสุนปืนก็ต้องมีปืนถ้าไม่ปืนไม่มีปืนก็จะมีปัญหาเพราะว่าเดี๋ยว ส่งฟ้องไปเดี๋ยวก็ยกฟ้องถูกป่ะ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันต้องมีของมีคม ต้องมี ชิ้นส่วนของเสื้อผ้าที่ใกล้ ที่ใกล้เคียงบริเวณแผล อันนี้สองอย่างเนี้ยสำคัญ แล้วก็กระเป๋าผมไม่แน่ใจว่ากระเป๋าของที่น้องแตงโมถือไปวันที่ลงที่ท่าเรืออู่ เอ็น บี ซี เนี่ย ตำรวจมีไว้หรือยัง นะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้ของสองสิ่งที่อยากได้เนี่ย แล้วก็ วงจรปิดที่เราได้มาเนี่ย วันนี้ ช่วงบ่ายๆก็จะไปคุยกับให้เอาคลิปต้นฉบับไปให้โปรดิวเซอร์ยุง ไปดูไปขยายเพิ่มเติมให้มัน รายละเอียดชัดขึ้น เมื่อรายละเอียดชัดขึ้น ก็คงจะบอกกับพี่น้องสื่อมวลชนว่ามันคืออะไร มันจะมีข้อสันนิษฐานเชื่อมโยงไปถึงอะไร แล้วก็สิ่งที่เอ่อ คือก็เสียใจนะ ก็ทำหนังสือไปถึงที่กรมทางหลวง กรมทางหลวง ซึ่งเป็นคนดูแลวงจรปิดในส่วนของ สะพานนวลชวี หรือเรียกว่าสะพานนนทบุรี สะพาน ปทุมธานีหนึ่ง ปทุมธานีสอง ก็บางส่วนก็แจ้งว่า วงจรปิดเสีย บางส่วนก็แจ้งว่า วงจรปิดไม่ได้ติดตั้ง อันนี้เป็นส่วนสำคัญมาก เพราะว่า มันจะเป็นคลิปวงจรปิดช่วงขากลับ ตั้งแต่บ้านตานิด ล่องถึงกรุงเทพมหานคร ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้วงจรปิดที่โรงแรมบัดดี้สองฝั่งคลอง เราได้วงจรปิดที่สะพานเจษฎาบดินทร์ สองทุ่มก่อนสามทุ่มเนี่ย ในช่วงสะพานนนทวี สะพานปทุมธานีหนึ่งสองเนี่ย สมมุติถ้าเราได้มันก็จะดีกว่านี้ มันก็จะดีกว่านี้ เพราะฉะนั้น เราก็อยากให้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราอยากได้เนี่ย มันได้ เหมือนเป็นการเปิดทางอะ เปิดทาง แล้วก็เมื่อกี้ก็ อันนี้ก็เซ่นไหว้น้องแตงโมตรงๆนะ เพราะปกติวันที่แถวสะพานพระรามเจ็ดเนี่ยไม่ได้โดยตรง เพราะว่าอาจจะเป็นสัมภเวสีอื่นๆ ที่ยังไม่ได้ไปเกิด อันนี้โดยตรงเลย อันนี้ธูปดอกเดียวก็รู้อยู่แล้วนะฮะ โดยตรง ก็ให้น้องเขาช่วยช่วยอีกทางหนึ่ง แล้วก็พี่ก็ตั้งใจว่าปีนี้คงจะทำบุญกฐินใหญ่ อุทิศส่วนกุศลให้น้องโดยตรง นะฮะ
แค่ถามนิดนึงค่ะว่าที่โพสต์เมื่อวานว่าวันนี้มาตาม เอ่อมาเซ่นไหว้เพื่อจะทำให้เปิดทางให้เห็นให้เจอของสามสิ่ง อย่างที่พี่ระบุสิ่งที่สามว่าเป็นมีดคือตรงนี้มันน่าจะมีลักษณะ
คือเขาเรียกว่าของมีคมแล้วกัน
อืม
ของมีคมแล้วกัน เพราะฉะนั้นอย่างเช่นเขาบอกว่าผู้เอ่อคดีเนี้ยถูกแทงตาย ถ้าไม่มีมีดเนี่ย มันก็ไม่สั่งฟ้องนะ ถูกป่ะ มันต้องมีครบ ถูกป่ะ อ่าอ่าต้องมีครบต้องมีครบ บาดแผล บาดแผลทำให้ตาย แล้วบาดแผลเกิดจากอะไร องค์ประกอบข้างๆบาดแผลมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นมันต้องครบ ถ้ามันครบแล้วก็บวกกับพยานแวดล้อม มันก็จะทำให้คดีนี้จบง่าย
อย่างหลักฐานที่สองอย่างครับผมก็คือกระเป๋าแล้วก็เสื้อที่น้องแตงโมคาดเอวเนี่ยครับผมอันนี้มีความสำคัญยังไงต่อรูปคดีตอนนี้บ้างครับ
สำคัญมากเพราะว่ามันมันเพราะว่าตอนที่เจอศพเนี่ย เอ่อไอ้ผ้าสีขาวไม่มี มันน่าจะถูกถอดออกไปก่อน ถอดไปที่ไหน หรือไปทิ้งไว้ตรงจุดไหนยังไง หรือพัดไปในน้ำหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ชัดถูกป่ะ ไม่แน่ชัดเพราะว่า เท่าที่จำได้คือ สภาพศพนะวันนั้น เท่าที่ฟังจากกู้ภัยเขาบอกว่านอนคว่ำหน้ามาถูกป่ะ แล้วก็สิ่งที่สงสัยคือถ้านอนคว่ำหน้าเนี่ย แล้วทำไมบริเวณด้านหน้าหน้าอกเนี่ยมันมันช้ำถ้าบอกเป็นแดดแดดเผาใช่ป่ะ ถ้าแดดเผาเนี่ยถ้านอนคว่ำหน้าคว่ำใต้น้ำไม่น่าจะโดนแดดเผานะ ถูกไหม หลังก็จะต้องไหม้ถูกป่ะ ถ้าโดนแดดแต่นี้หลังไม่ไหม้แต่สภาพศพคว่ำ ก็แสดงว่า มันต้องมีช่วงหนึ่งที่ ศพนอนหงายถูกป่ะ ศพนอนหงายแล้วก็โดนแสงแดดหรือโดนอะไรบางสิ่งบางอย่าง เอ่อแต่ถ้าอยู่ใต้น้ำเนี่ยยังไงก็ไม่ไหม้ถูกป่ะ อยู่ใต้น้ำยังไงก็ไม่ไหม้ถ้าศพขึ้นมาปุ๊บ แดดจะเผาเลยคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าพอจะขึ้นปุ๊บเนี่ย กู้ภัยมาเต็มแล้วอะเต็มทั้งลำน้ำแล้วใครๆก็เห็นอยู่แล้วถูกป่ะ เป็นไปได้ยากมากที่จะไหม้แล้วไม่มีใครเห็นถูกป่ะ เพราะปกติสมมติถ้าลอยมาเพิ่งลอยลอยมาหลายชั่วโมงหรือลอยมา วันใดวันหนึ่งเวียนไปเวียนมามันต้องโดนแดดหลังต้องไหม้ดิ แล้วทำไมหน้าไหม้ ก็เลยสงสัย แสดงว่าสภาพศพเนี่ยก่อนที่จะ ลอยขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีมีอะไรผิดปกติ มีอะไรผิดปกติ นะฮะ
ในส่วนของทนายกฤษณะเองเมื่อเข้าไปอยู่กับพี่เต้เองเนี่ยก็คือเขาได้มีการบอกข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมครับเบื้องต้น
ก็ก็ก็บอกก็บอกบอกบอกแล้วเราก็ พี่ก็บอกส่วนของพี่เขาก็บอกส่วนของเขา แล้วเราก็มาช่วยพินิจพิเคราะห์กันอ่าช่วยพินิจพิเคราะห์กันคนละด้าน แต่พี่ก็มองมาเรื่องพยานวัตถุละ ว่าอะไรทำให้เกิดบาดแผล
เมื่อกี้เองตอนที่เรามีการไหว้เซ่นไหว้เนี่ยเราได้มีการพูดอะไรยังไงบ้างครับพี่เต้กับพี่แตง
ก็ก็บอกก็บอกน้องแตงโมว่าช่วยพี่ด้วยแล้วกัน เพราะว่าพี่ก็ พี่ก็ทราบเรื่องน้องมาตั้งแต่ยี่สิบห้าแล้วนะตั้งแต่ยี่สิบสี่กลางคืน อันนี้ก็เกือบเดือนละ อืม บางทีเวลาเราสู้อะไรเยอะๆมันก็พลังมันหมด พอพลังมันหมดปุ๊บมันก็ตื้อ ตื้อมันคิดไม่ออกนะ พอมันต้องเชื่อมเชื่อมโยงไงเนี่ย ก็ อันนี้เป็นคดีของน้องอ่ะ ก็ให้น้องช่วยด้วยแล้วกัน ให้น้องช่วยด้วยแล้วกันเพราะว่า ในฐานะที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเราก็ยังสามารถทำบุญได้ เราก็ทำบุญให้น้องไปเมื่อเช้าก็ทำบุญพระเดินหนสามลูก
อืม
ก็ตั้งใจว่าให้น้องช่วยอีกอึดอึดใจเดียว
ครับ
ให้มันครบถ้วนถ้ามันครบถ้วนได้เนี่ย เอ่อพี่ก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะทำบุญทอดกฐินใหญ่ไปให้เลย
อืม
อืมทอดกฐินใหญ่ไปให้เลย
พี่เต้ด้วยความตั้งใจของเราพยายามช่วยคลี่คลายแต่มันก็มีกระแสบางมุมที่เข้ามาโจมตีค่ะ
คือกระแสอยากจะว่าอะไรก็ช่างพี่พี่ไม่ได้แคร์อะไรตรงจุดนั้นเพราะว่าหน้าที่ของเราก็คือ ถ้าเราคลายประเด็นตรงจุดนี้ไปได้เนี่ยประชาชนก็คลายไปด้วย เพราะโดยส่วนใหญ่ประชาชนก็ยังใจจดใจจ่อกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ นะครับเกือบทั้งประเทศอะ
อืม
ต่างชาติก็ใจจดใจจ่อกับเรื่องนี้ก็อยากให้มัน คลี่คลายแล้วก็ตอบข้อสงสัยได้ทุกข้อ แล้วก็มันก็จะเป็นบรรทัดฐานในการ ทำคดีของ ของพนักงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือของกระบวนการยุติธรรม
อืม
ต่อไป นะฮะต่อไป
เราได้มีโอกาสไปเจอกับทางพนักงานสอบสวนบ้างไหมครับพี่เต้แล้วก็
ก็ก็เจอเจอผู้กำกับเคยเจอผู้กำกับครั้งหนึ่ง อ่าณตอนนั้นก็ก็ฝากแกไว้ว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสรุปคดีเอาแบบให้รอบด้านก่อน
อืม
ให้รอบด้านก่อนเพราะว่าต้องเข้าใจกระบวนการยุติธรรมเราเนี่ย สมมุติถ้าเรามองจำกัดวงแคบๆมันก็หาข้อมูลแคบๆ
อืม
ถ้าเราจำกัดขยายวงกว้างมันก็หาข้อมูลเยอะขึ้น
อืม
แต่การหาข้อมูลเยอะขึ้นมันก็ต้องใช้เสบียงทรัพยากรบุคคลเยอะใช้เสบียงเยอะ ก็ต้องเข้าใจนะฮะเพราะว่าในการต่อสู้คดีเนี่ย โดยส่วนใหญ่คนในเรือนจำก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยมีฐานะ ยากจน สู้ไปก็คือไม่มีแรงสู้อะแค่จะสู้ก็ก็แพ้แล้วถูกป่ะแต่ถ้าไปสู้กับคนที่เขามีเงิน เขาสามารถหาพยานหลักฐานได้ทุกอย่างจนแบบฟังแล้วสะเด็ดน้ำเนี่ย เขาก็ชนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันกระบวนการยุติธรรมมันไม่ได้อยู่ที่ว่า มันอยู่ที่หลักฐานมากกว่ามันอยู่ที่ว่าความสามารถในการหาหลักฐานในในฝ่ายของที่เขาจะสู้คดี ถ้าทั้งสองฝ่ายมัน มันมีทรัพยากรที่เท่ากันเนี่ย มันก็จะเอ่อมันสามารถตอบสังคมได้ในมาตรฐานที่มีข้อมูลทั้งสองด้านเท่ากัน แต่ถ้า เราไปสู้กับคนที่เขามีเงินเยอะๆซึ่งเขามีศักยภาพในการหาพยานหลักฐานได้ครบถ้วนมากกว่า เราก็แพ้ตั้งแต่ต้นละ เพราะฉะนั้นกระบวนการยุติธรรมเราเนี่ยมันจะต้อง มันจะต้องทำไงก็ได้ให้มันเท่าเทียมกัน เพราะคนในสังคมฐานะไม่เท่ากันศักยภาพไม่เท่ากันเส้นสายไม่เท่ากัน ก็อยากได้รับกระบวนการยุติธรรมที่มันเท่าเทียมกัน อย่างน้อยเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ มีหลายภาคส่วนเข้ามาช่วยกันค่อนข้างเยอะ ถ้ารวมค่ามือถือของทุกคนที่ใจจดใจจ่อกับเรื่องนี้พี่ว่าค่ามือถือนี่คงหลายล้านบาทละ แล้วความตั้งใจที่พยายามอยากจะหาค้นคว้าแล้วเสียเวลาแต่ละคนอีก คิดว่างานนี้มีคนทุ่มเทให้กับเรื่องนี้เยอะมาก เขาเรียกว่าส่วนร่วมเลยอ่าเหมือนลงแขกช่วยกันทำงานเลย อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นมาตรฐานในการทำให้กระบวนการยุติธรรมของเรามันดีขึ้น เหมาะกับทุกคนเหมาะกับทุกคน มันก็เหมือนกับว่า คนจนเนี่ยเราไม่มีปัญญาหรอกถูกปะถ้าเราต่อให้เราเป็นผู้ผู้ถูกกล่าวหาใครจะหาหลักฐานให้เราอะ ถูกปะ การหาหลักฐานแค่ออกออกไปหาหลักฐานทีนึงก็เปลืองค่าน้ำมันละ อ่าออกละหาหลักฐานแต่ละจุดนึงก็ มันก็มีปัญหาถูกปะ ลำพัง ถ้าเป็นคดีปกติเนี่ยพนักงานสอบสวนหาแค่คนเดียวนะ หาทุกอย่างนะ แต่อันนี้คดีไม่ปกติก็อาจจะหากันหลายคน ถูกไหม แต่มันขึ้นอยู่ว่าเราจะหาฝั่งโจทก์หรือฝั่งจำเลย
พี่เต้ครับใน
หรือบรรทัดฐานมันเท่ากัน
ในประเด็นของทนายกฤษณะครับหลังจากที่พี่เต้ตั้งทนายกฤษณะเป็นที่ปรึกษาในคดีของน้องแตงโมเนี่ยครับผมกังวลไหมครับเพราะว่าทางคุณแม่ของน้องแตงโมเองเนี่ยก็ระบุชัดเจนว่าไม่อยากให้ทนายกฤษณะเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคดีของน้องแตงโมหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เอ่ออันนั้นมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของเรื่องระหว่างทนายกฤษณะ
อืม
กับคุณแม่น้องแตงโมไม่ได้เกี่ยวกับพี่ อันนี้เป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของ พรรคการเมือง
อืม
เอ่อซึ่งมีนโยบาย ในการ ที่จะทำให้กระบวนการยุติธรรมมันเท่าเทียมกัน แล้วก็หนึ่งนโยในหนึ่งในนโยบายนั้นก็เขาเรียกว่าทนายรัฐ หรือเรียกว่าทนายภาคประชาชน
ครับ
ในการช่วยหาพยานหลักฐานให้กับฝ่ายที่ถูกกล่าวหาหรือฝ่ายที่ต้องการความเป็นธรรม
อืม
อ่าคล้ายๆกับประเทศเกาหลีใต้โมเดลอ่ะ คล้ายๆกันเพียงแต่อันนี้มันเป็นภาคประชาชนส่วนรวมที่ช่วยกัน อืมก็จะทำให้ เรามีหลักฐานมากขึ้นในการสู้คดีแล้วเกิดความยุติธรรม แต่อันนี้เราสู้ให้กับ คนที่เขาตายไปแล้ว เขาไม่มีเอ่อคนที่ตายไปแล้วเขาไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้ คนที่อยู่เท่านั้นที่จะพูดได้
พี่เต้ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางคุณแม่บ้างไหมครับผมก่อนหน้านี้
ก็เคยคุยตอนนั้นเรื่องเรื่องชันสูตรพลิกศพนะครับว่าอย่าเพิ่งเผา
อืม
แต่ตอนนี้ก็ได้ชันสูตรเรียบร้อยไปแล้วก็รอผลออก คือดาวเทียมดาวเทียมชื่อว่า Quick Bird
อืมพี่เต้บอกว่าใครกินก็ได้บุญนะครับ ก็ถือว่าคุณลุงคนนี้แกก็ได้บุญเนาะอิ่มท้องด้วย